โอเค สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ BOM กับเกม ARK มือถือ มา เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการย้ายบ้านกันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขนของย้ายบ้านกัน โดยที่ผมจะย้ายบ้านไปที่ โซนแถวๆไอ้ภูเขานกกิฟฟิน เดี๋ยวจะย้ายไปโซนนั้นกัน เพราะว่าโซนนี้มันแบบ มันเงียบสงบเกินไป มันอยู่ชิวๆมันเป็นโซน easy ไง มันไม่ค่อยมีแบบ สัตว์โหดๆมากมาปรากฏตัวให้เราเจอเท่าไหร่ เนี่ยเดี๋ยวเราย้ายโซนบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาอยู่แถวนั้นแหละภูเขาโนกิฟฟิน ว่ามีเหล็กให้เราฟาร์มได้ไงถ้าเราจะสร้างบ้านอยู่แถวนั้น ถ้าเกิดเราอยากได้เหล็กเราก็ไปเก็บเหล็กได้ นั่นแหละ มันอยู่ใกล้บ้านเราดี โอเค มา เริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกสร้างเรือก่อนเลย ไม้ไฟเบอร์หนังนะ ไฟเบอร์หนัง โอ้ครับนานเลย ยืนรอ เสร็จยัง รอแป๊บรอแป๊บ โอเคไป เอาเรือไปวางกันดีกว่า เราจะ เริ่มย้ายของแล้ว ย้ายบ้านครั้งใหญ่ เดี๋ยวต้องขนสัตว์ไปให้หมดด้วยนะ เราจะไม่ให้สัตว์เราอยู่เหงาๆเราจะพาไปด้วยทั้งหมดเลย เดี๋ยว ไอ้นั่นหายไปไหนวะ มอดช็อป เดี๋ยวผมปล่อยมันฟาร์มไว้ดีกว่าลืม เดี๋ยวไปเรียกมาคืนก่อน ฟาร์มถึงไหนแล้วเนี่ย มอดช็อปอยู่ไหนลูก อยู่นี่เอง พอหยุดฟาร์มได้แล้วหยุดฟาร์มได้แล้ว ไปเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านกันแล้ว มาตามพ่อมา มาเร็วอ้าวไม่ตามว่ะ เอาเดี๋ยวมันจะตามได้ไงนะผมลืมกด follow ลืม <laughs> มันจะตามได้ไงไม่กด follow มันป้าไปแล้ว ไป ตามมา มา มาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว ยืนรออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวขยายเรือเพิ่มก่อนนะ อย่างนั้นขนลูกเราไปไม่ได้ ขนไปไม่หมดแน่นอนถ้าไม่ขยายก่อน ค่าเป็นฟาวเดชั่นไม้มาก่อน อันพอไหมเนี่ย มันใส่ได้กี่ช่อง น่าจะประมาณ9ช่อง เดี๋ยวครับเพิ่ม ไม่น่าพอไม่น่าพอ7 8 9โอเค แล้วก็ซีลิ่งด้วยซีลิ่งสัก เท่าไหร่ดี สัก10แล้วกันนะ3 4 5 6 7 8 9 10โอเคพอดี โอ้ค่ำแล้วเว้ย เดี๋ยว เก็บข้าวเก็บของสร้างเรือเสร็จก็น่าจะออกเดินทางตอนเช้ามั้ง น่าจะประมาณเกือบเช้าโอเค เพราะฉะนั้นไม่ต้องกดนอนหรอก รอให้มันถึงเช้าเลยค่อยออกเดินทางกัน โอเคเก็บไว้ก่อนตั้งกระเป๋า ไปวางเรือวางเรือ ขยายเรือ เฮ้ย กดผิดกดผิด ก็ซีลิ่ง ไม่พอว่ะ ครับไม่พอเอาครับเพิ่มอีกสัก10แล้วกัน แค่นั้นน่าจะขนลูกไม่พอ พื้นที่นั้นน่าจะเต็มก่อน ต้องขยายเพิ่มอีก อะไรเนี่ย ไฟเบอร์ 10โอเค แล้วก็อะไรดีอันนี้ดีกว่าอันนี้มาเอาไว้กั้น เดี๋ยวลูกเรามันตก กั้นไว้ด้วย อันนี้สัก20แล้วกัน ดูก่อนขาดอะไร ให้มันคาไปก่อน น่าจะขาดไว้แหละ ประมาณนี้ก่อน ไม่พอค่อยคาบเพิ่ม โอเคเก็บคืน เอาหนักอีกว่ะ ยังหนักอีกหนักอะไรเนี่ย เอาออกก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ใช้ดอกลูกธนูเนี่ย เต็มอีก น่าจะหนักอันนี้โอเค หนักลูกราวกั้น วางได้อีกไหมเนี่ย อันนี้ได้อยู่ข้างหลังได้อยู่ เฮ้ยล่วง ข้างๆได้อีกกี่บล็อกเนี่ย ได้แค่2บล็อกเองฝั่งละ2บล็อก โอเคน่าจะใหญ่สุดได้แค่นี้แหละ เอาล้อกันมา ราวกั้นราวกั้น มันดูเตี้ยๆมันจะกั้นอยู่ไหมเนี่ย ลูกเราจะหล่นไหมเนี่ย น่าจะหล่นเหมือนเดิมนะ กั้นไว้สักหน่อยแล้วกัน เผื่อมันไม่หล่น เดี๋ยวลูกเราเดินขึ้นไม่ได้เราต้องทำเป็นทางเดินเรียบหน่อย ทางขึ้นเรียบๆหน่อย ไหนวะอันนี้ แลม ขาดไม้ ไฟเบือ เทสไฟเบือ โอ้เช้าแล้วว่ะ แหมสร้างเสร็จไม่ทันนะเนี่ยเช้าก่อนละ นึกว่าจะได้ออกเรือตอนแบบ เกือบจะเช้าอ่ะ แต่นี้น่าจะได้ออกตอนเช้าแล้วเพราะว่าสร้างเรือยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องเดินทางตอนเช้าอยู่แล้ว อย่าเสร็จก่อนค่ำก็พอ ค่ำอีกคืน โอเคเดี๋ยวเอาของเราไปด้วย ของที่จำเป็น เดี๋ยวเอาลูกเรามาแบกของกัน ทิ้งของไว้ให้หมด มาแบกของหน่อยลูก อะไรจำเป็นเอาไปให้หมดครับ คูณ10นี่จำเป็นแน่นอน เอาไปหมดเลยแล้วกัน ขี้เกียจเลือก เก็บไปหมดเลยแหละ ไปเก็บให้หมด โอเคน้ำหนักยังได้อยู่ เอาไว้ให้หมด อันนี้ก็เอามา อันนี้ น่าจะ น้ำหนักน่าจะเต็มแล้วลูกสามเขาเรา เอาขึ้นเรือเลย เดี๋ยวที่เหลือมอบหน้าที่ให้ลูกเต่าเราแบกต่อ ไปประจำที่คนละตำแหน่งเลยลูก อันนี้เอาลูกเต่ามาลูกเต่ามาขน เดี๋ยวเอาไปเข้าไปหน่อยน้ำหนักเลย ต้องการแบกของตอนนี้ต้องการคนแบกของ เดินไปเดินไป เราจะต้องจากบ้านนี้กันแล้วลูก ดูวิวทิวทัศน์บ้านแถวนี้ บริเวณแถวนี้เป็นครั้งสุดท้าย เราจะย้ายบ้านกันแล้ว โอ้โหหนักว่ะ เอาพาราเซอร์มาช่วยคนนะ พานี้ก็ไม่ได้ไปจับตัวอะไรหรือไม่ได้ไปตีตัวอะไรนะ เราจะย้ายบ้านแบบชิวๆเลย ขนของย้ายบ้านแบบชิวๆคิวๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย หาที่อยู่อาศัยใหม่ดีๆหน่อย ไปได้ยังเนี่ย ยังหนักอยู่ดีว่ะ หนักอะไรเนี่ยเดี๋ยวทิ้งเบอร์รี่ไปดีกว่าเบอร์รี่เยอะเกินไปแล้ว ทิ้งเบอร์รี่ไป เดี๋ยวเอาของที่จำเป็นมาก่อน เบอร์รี่ม่วงมาเอาไว้จับสัตว์ แค่นี้แล้วกัน ทิ้งไปที่เหลือ โอเคเบาขึ้นเยอะ ไป เดี๋ยวขาดอะไรอีกไหม อ๋อนี่ยังไม่ได้ขนมาเลยเนี่ย โอ้โหหนักแล้วแค่นี้ก็หนักแล้ว น่าจะต้องอีกรอบแล้วแหละ เดี๋ยวลืม มันต้องเอาตู้ไปวางก่อนนะไปวางเอาตู้ไปวางไว้ในเรือก่อน ตู้อยู่ไหนวะ ตู้น่าจะอยู่ น่าจะอยู่กับไอ้สามเขา เดี๋ยวเอาไอ้ตัวที่เดินได้ไปก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวเต่ามันเดินไม่ได้หนักเกิน วางตู้ก่อนวางตู้ วางไว้เรียงกันตรงนี้แหละ ปึ๊บโอเค ไหนลูกของมาลูก ของมาให้หมด พ่อจะเอาเก็บไว้ในตู้ ไปขนของต่อ เราต้องเก็บของไปให้หมด เพราะเราขี้เกียจฟาร์มใหม่ เหลือแต่ไม้ใช่ปะ เหลือแต่ไม้ในกล่องนะไม้กับแทส ใช่ไหม อันนี้ก็หมดแล้วอ่ะ อ๋อเหลือแต่ไม้กับหินโอเค ไปให้หมดไปให้หมด เอาเต็มว่ะเต็มว่ะ หนักเฉย หนักว่ะ อ่ะเดี๋ยวให้เดินตามเรามาแล้วกันโอเค ไป follow ให้หมด มา เดินได้ไหม ไอ้สามเขามันเดินได้ไหมเนี่ย เหมือนจะเดินไม่ได้ป่ะน่าจะหนักเกิน มาสองตัวก่อนก็ได้ พี่ต่อมาพี่ต่อ เดี๋ยวให้พี่ต่อมาใกล้ๆก่อนค่อยกด stop ไม่งั้นมันเดินตามเราหมด ขึ้นมาเลยแล้วกัน ขึ้นมาขึ้นมา stop โอเค อ๋อตู้นี้เต็มแล้วเหลืออีกตู้ ไป ลูกนกมาจอดเร็วลูกนก เฮ้ยหนักเกินว่ะ เราช่วยแบกแล้วกัน เผื่อมันจะเดินออกโอเคน่าจะเดินได้แล้ว follow เช็คของอีกรอบหมดยัง อ๋อนี่ขาดเหล็ก โอเคหมดนะ โอเคไป จากบ้านแล้ว โชคดีบ้านหลังเก่า เราจะไปอยู่บ้านหลังใหม่กันแล้ว อ้าว เฮ้ยสามเขาไม่ตามอ่ะ ยังไงเนี่ยลูก มันจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย ทำไมคิดถึงบ้านเก่าเหรอ เอ้ยไม่ต้องคิดถึงลูกเดี๋ยวพ่อพาไปสร้างบ้านใหม่ เออมีที่อยู่ดีๆกว่าเดิมแน่นอน และก็อันตรายกว่าเดิมด้วย เพราะอยู่ในโซนแบบ สิงสาราสัตว์เยอะแยะเออ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สต็อป ของมาเก็บก่อน โอเค เรียบร้อยไป ประจำตำแหน่งกัน โอ้ยโอ้โหกระโดดลงนี่เลยเหรอวะ เดี๋ยวเกือบลืมมัดช็อป มาลูกขึ้นมาลูก แข็งเอาแข็ง ขึ้นมาลูกคือ แม่เหมือนไม่อยากไป นี่มีแต่ตัวเหมือนไม่อยากไปเลยเว้ย ไม่ใช่ลูกลูกจะมุดใต้ท้องเรือทำไมเฮ้ย ไอ้มดช็อป มานี่ มานี่ มานี่เร็ว ไอ้มัน เดี๋ยวเรียกมันก่อนมันไม่ยอมมาว่ะ มันแข็งมันแข็ง ขึ้นมาขึ้นมาไกลทางให้แล้วเนี่ย เออขึ้นมา โอเคแล้วตอบ อยู่ตรงนั้นแหละมา เดี๋ยวเราออกเดินทางย้ายบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวนะก่อนอื่น ผมอยากได้ธงเรือสักหน่อยเออ ให้มันแบบสมกับเป็นเรือหน่อยเรือมันก็ต้องมีใบเรือดิ เดี๋ยวสร้างใบเรือหน่อย ยังจะมาเน้นสวยงามอีก <laughs> นี่แค่จะย้ายบ้านนะเนี่ยยังจะมาเน้นสวยงามอีก เอ้าเฮ้ยไฟเบอร์อยู่กับตัวไหนเนี่ย เฮ้ยเอาไฟเบอร์หาย ใน mod shop เรามีอยู่โอเค เนี่ยวางไว้ข้างหน้าเลย รับลมรับลมใบเรือรับลม โอเคเรียบร้อย ไป เดินทางกันเลย ลาก่อนบ้านเก่า ไปหาบ้านใหม่กันดีกว่า ออกเดินทาง มีตัวหล่นไหมเนี่ยอย่าหล่นนะ ไป อย่ามีตัวอะไรมาเกาะนะ ตัวเดียวที่คิดที่จะเกาะเราหล่นจากเรือได้ก็มีแต่ไอเคนั่นแหละ ไอเคกระโดดเกาะ เดี๋ยวแถวนี้ก็ไม่น่ามีหรอก มันจะมีไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ฝั่งป่าเมซอนอะ ฝั่งครับป่าเมซอนทางด้าน ขวามือของแมป เนี่ยนั่นแหละ เดี๋ยวเราต้องขับเรือผ่านอยู่ เสี่ยงจะโดนมันเกาะที่สุดเลยไอ้จุดนั้น เพราะผมโดนบ่อยมากเลยนะไอ้เคมันชอบ ว่ายน้ำมาเกาะไอ้เนี่ยเรือผมอะ เกาะสัตว์ผมลงเรือประจำเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวระวังมันดีๆมันอาจจะเกาะลูกเราลงเรือเล่นก็ได้ ตอนนี้ก็ไปเดินทางยาวๆชมวิวทิวทัศน์ไป
ว้าว
เดี๋ยวถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวตัดไปตอนใกล้ถึงแล้วกันโอเค โอเค ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง จุดหมายเราแล้ว บริเวณภูเขานกกริฟฟิน โอเค เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านแถวนี้กันแหละ แหมมาถึงสักค่ำเลย เดี๋ยวนอนให้เช้าก่อนแล้วกัน กลางคืนมันมองไม่เห็น เตียงนอนอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ อยู่ตู้นี้ นอนไป โอเคตื่นมาอากาศสดใส ดื่มน้ำก่อน อ๋อมันไม่ได้หิวน้ำดีกว่า มันหิวเนื้อ โอเคไปเดินทางกันต่อ ขึ้นฝั่งกันเลย เดี๋ยว เอาปกคลิปก่อนยังไม่มีปกคลิปเลย ถ่ายปกคลิปก่อน เดี๋ยวไหนดี ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ลงอีกนิด โอเค แชะเรียบร้อยไป เดินทางขึ้นฝั่งกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะสร้างบริเวณเนี่ยแถบๆนี้แหละนะ สองริมฝั่งเลยจะขยายให้มันใหญ่ๆเลย แต่ตอนนี้สร้างเล็กๆก่อน เดี๋ยวขึ้นฝั่งไหนดี ซ้ายหรือขวาดี ขวาดีไหม ว่าซ้ายดีกว่าว่าซ้ายดีกว่าเพราะว่า มันอยู่ใกล้แหล่งเหล็กด้วยไง จะได้ฟาร์มเหล็กสะดวกสะดวกหน่อย เดี๋ยวขึ้นฝั่งซ้ายดีกว่า เนี่ยเป็นทำเลที่ดีนะสำหรับผมเนี่ย ในน้ำก็เอาไว้เป็นเลี้ยงพวกสัตว์น้ำอะไรอย่างนี้พวกปงพวกปลา บนบกก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีเหล็กให้ฟาร์มด้วยบนภูเขากิฟฟิน เป็นทำเลที่เหมาะเลย และก็ท่าทางจะมีสัตว์เอ้ย <laughs> ลูกเราล่วงแล้ว <laughs> ลูกรีบลงแล้วลูก ลูกเรารีบลงว่ะจอนี่แล้วกันทั้งนั้น สงสัยเมื่อกี้ ขับไปชนหินมั้ง เลยติดบั๊กหิน แหมเกาะสองตัวเลย เฮ้ยขึ้นไม่ได้ ตีหินก็ได้วะหินนี่ตีได้ไหม ตีไม่ได้ด้วย เอา follow มาแล้วกัน ตามมาตามมา เดี๋ยวมาขึ้นฝั่งกันทุกตัวเลยมา
<laughs>
Stop ก่อน stop ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะสร้าง บ้านเล็กๆ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยขยายใหม่เรื่อยๆ แหมเดี๋ยวโซนนี้สัตว์น่าจะเยอะอยู่นะ น่าจะวุ่นวายน่าดูเลย สัตว์โซนนี้ โอ้นั่นไง ทีเล็ก เจอทีเล็กตัวแรกเลยเว้ย เจอของใหญ่ ทีเล็กเพศเมีย เวล20โอเค ไม่เท่าไหร่ โอเค ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part นี้ ก็ หาที่อยู่อาศัยใหม่ได้เนาะ ก็เป็นบริเวณเนี่ยโซนนี้เนาะ แถวแถวภูเขากิฟฟิน ไว้สร้างบ้านไว้ฟาร์มเหล็ก สะดวกสบายเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าสัตว์โหดๆมันจะเยอะอยู่ โซนนี้ ก็นั่นแหละ ขอ part นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ เย้